เคยรู้ปะครับว่าทุกปีในคืนวันออกพรรษาที่แม่น้ำโขงจะมีลูกไฟประหลาดสีแดงอมชมพูพวยพุ่งขึ้นจากกลางลำน้ำเป็นร้อยเป็นพันลูกโดยไม่มีใครรู้สาเหตุที่แท้จริงครับ
ปรากฏการณ์นี้ถูกเรียกว่าบั้งไฟพญานาค เป็นลูกไฟที่ไม่มีกลิ่น ไม่มีควัน ไม่มีเสียง พุ่งขึ้นสูงแล้วก็หายวับไปในอากาศ ทิ้งไว้แต่ความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่ได้พบเห็นครับ
ตามความเชื่อท้องถิ่น บั้งไฟพญานาคเกิดจากพญานาคที่อาศัยอยู่ในเมืองบาดาลใต้แม่น้ำโขง ได้พ่นลูกไฟเพื่อเป็นพุทธบูชาแด่พระพุทธเจ้าที่เสด็จกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในวันออกพรรษาครับ
ในทุกๆ ปีจะมีนักท่องเที่ยวหลายแสนคนจากทั่วทุกสารทิศ เดินทางมาที่จังหวัดหนองคายและบึงกาฬเพื่อรอชมปรากฏการณ์สุดอัศจรรย์นี้ด้วยตาตัวเอง สร้างบรรยากาศที่คึกคักไปทั่วทั้งริมฝั่งโขงเลยครับ
แต่ในมุมของวิทยาศาสตร์ก็มีคำอธิบายว่าอาจเกิดจากแก๊สมีเทนและฟอสฟีนที่เกิดจากการทับถมของซากสิ่งมีชีวิตใต้น้ำ เมื่อแก๊สลอยขึ้นมาสัมผัสกับออกซิเจนในอากาศ ณ อุณหภูมิที่เหมาะสมก็จะเกิดการลุกไหม้ขึ้นมาเองครับ
ทฤษฎีนี้ก็ยังมีข้อโต้แย้งนะครับ ว่าทำไมบั้งไฟถึงเกิดขึ้นเฉพาะในคืนวันออกพรรษาเท่านั้น แถมแก๊สฟอสฟีนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติก็มีปริมาณน้อยมาก และไม่น่าจะทำให้เกิดลูกไฟจำนวนมากพร้อมกันได้
อีกหนึ่งทฤษฎีที่มีการถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนก็คือ อาจจะเป็นการยิงกระสุนส่องวิถี หรือ tracer round จากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเพื่อสร้างสถานการณ์ ซึ่งก็ยังเป็นเพียงข้อสันนิษฐานที่สร้างความขัดแย้งกันอยู่ครับ
เพราะชาวบ้านในพื้นที่หลายคนยืนยันว่าเคยเห็นลูกไฟผุดขึ้นจากน้ำต่อหน้าต่อตาในระยะใกล้ และมีทิศทางพุ่งตรงขึ้นไปบนฟ้า ไม่ได้มีวิถีโค้งเหมือนการยิงปืนข้ามฝั่งแต่อย่างใดครับ
สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าบั้งไฟพญานาคจะเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ ความเชื่อ หรือการกระทำของมนุษย์ ปรากฏการณ์นี้ก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม และเป็นปริศนาที่รอการพิสูจน์ต่อไปครับ